เขากำลังแกะแบบหน่อย
นะถ่ายคลิปให้กับ พี่อดิศร ส่วนเยละถ่ายคลิปให้กับกัปตันโอ้โห
ใช่
ว่าง่ายๆ ในอนาคตถ้าใครไปศาลผมบอกตรงๆเลยนะ นะสองคนนี้เขาวางแผนแล้วเขาจะทำเป็นไม้ เอาไม้ไผ่ยาวๆมาแล้วก็เอากล้องนะเอาเอาตัวหมุนกล้องนะแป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 ะใส่เวลาเขาถ่ายเขาจะ ขึ้นมาเลย ถามว่า
สวัสดี เอฟ ซี ที่ท่านคนนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ที่ท่านคนนะครับอยู่กับช่อง เจอก่อนนอนนะครับ โอ้ เริ่มทำที่แท่งน้ำเลยนะครับที่ตั้งถังน้ำเลยนะครับ เอฟ ซี นี่เขาเริ่มทำเลยนะครับ นี่ใส่ตู้เสื่อมใหญ่เลยนะครับ เอฟ ซี นี่ โอ้โหวันนี้ใส่ตู้ใหญ่เลยนะ วันนี้นะ ใส่ตู้เสื่อมใหญ่เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคนนะครับนี่นะครับ
ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ เรามาแอบดูช่างบ้านพี่หนึ่งกันนะท่านผู้ชม
ถังน้ำ รู้ไหมว่าเขาทำอะไร
กุชชี่หรือเปล่านี่
ที่ตั้งถังน้ำ
เฮ้ย ล่าสุดช่างกำลังทำอะไรกันแน่
ที่ตั้งถังน้ำสร้างทุยบัว
เฮ้ยเพิ่งเฉลยสิอู้อุตส่าห์กันแน่กันแน่แล้วอู้ไม่มีความลับเลย
อ่ะ
หมดกัน
รู้แต่เมื่อวานแล้ว
ความลงความลับไม่มีเลย
ความลับ เปิดเผยไปหมดเลย
นะฮะ ล่าสุดใน เอฟ ซี ท่านทีมช่างบ้านที่หนึ่งก็มาลุยงานแต่เช้า
จะทำบ้านอีกหลังหนึ่ง
และที่สำคัญเขามาเขาไม่มาธรรมดาเขาจัดใหญ่ ใช่ เขาเอาโคตรตู้เชื่อมมาเชื่อมสมัยยุคดึกดำบรรพ์ นะ ตู้เชื่อมของเขานะไม่ธรรมดานะ เอฟ ซี ท่านนะชนิดที่ว่ายกสามคนไม่ขึ้น โคตรตู้เชื่อม นี่มันยุคโบราณเลยนะเอฟ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ซี ท่านนะ
อืม
นะครับ
ไม่เอาหนา
เขาบอกว่าตู้ที่มันเล็กๆมันเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม
เสียแล้ว
เสียแล้วพี่น้องไว้อะไรแก่ตู้เชื่อมของเขาด้วย
จัดงานเสร็จไปแล้ว
ครับแต่งานเราบอกอภิธรรมเราบอก
เอองานพระเขาแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยแล้ว แก้ว นะทีมช่างนะท่านที่หนึ่งกำลังจะเชื่อมเหล็กทำแท้งน้ำนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ทางน้ำนะครับเอฟซี
ไม่น่าพูดเลยคุณโจ้เมื่อกี้นะ ผมว่าจะปริศนาทำไมเขาจะทำอะไรกัน เรามาลุ้นกัน
รู้แต่เมื่อวาน
เฉลยทั้งหมดเลย
รู้แต่เมื่อวานแล้ว
เฉลยหมดแบบนี้แล้ว มันก็ไม่มีอะไรแล้วเลย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับอยู่กับช่องเชือกกันแล้วนะครับ
เชื่อมเหล็ก
นี่ก็คือการเจเหล็กนะครับคือการเอา
แท่งน้ำเอฟ ซีตรงนู้นเราจะทำแท่งน้ำ
คราบดินคราบปูนออกนะครับเอฟซี
แล้วเบรกขึ้นไปแล้วเอาแท่งน้ำไว้ข้างบนเป็นระบบน้ำประปา แล้วก็ใส่ลูกลอย นะสำราวเยอ
คือบรรยากาศกันนะครับ เอฟ ซี ที่นะครับผมคือที่อยู่ด้วยกันนะครับ เอฟ ซี เป็นไงแล้วตอนนี้คือคือ นี่ก็คือการเทคาบปูน นะครับเทคาบปูนคาบอะไร เอาอ่อนนะครับ เอฟ ซี นี่ครับผมคือบรรยากาศอยู่ข้างนาจำปาดงนะครับผม เอฟ ซี ทันทีเริ่มทำกันแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมคือบรรยากาศอยู่ข้างนาจำปาดงนะครับผม มาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ติดตามโคกน้องนาจำปาดงนะครับสวัสดีเอฟซี
ของเก่าเด้อ
ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับผมคือการ
นี่ของเก่า นี่ของเก่าใส่เลย
ทำทั้ง ที่แท่งทำวาล์วน้ำนะครับของบ้านที่หนึ่งเมดีกันนะครับผม เอฟ ซี ที่ตั้งของน้ำกันนะครับผม มาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมาแล้วกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม อยู่กับช่องเจ้าก่อนนะวันนี้นะครับผมก็ช่องของพี่เอ็นนี่แชร์สกลนครนะครับผม มาแล้วติดตามคลิปนี้ก็ได้เลยครับผมอยู่กับช่องเจอก่อนนะวันลงคนนะครับ อัปเดตคลิปหน้าบ้านที่หนึ่งเมเดย์ไปเรื่อยๆกันนะครับผม คือบรรยากาศ อยู่เข้าร้อนนานจำปาดงนะครับ
ของใหญ่เลยนะ
ดูคนเดินนะครับนายประสิทธิ์นะครับนู่น
เป็นไง ดมฝุ่นเข้าไปนี่ดีไหม ฝุ่น
อันนี้ใครเรียกว่าเทข้าปูนออก
อืม ทีมช่างกำลังเอาคราบปูนออกจาก
เหล็กเก่า
เหล็ก
เอามาใช้งานได้เหมือนเดิม
อืม
ขัดคราบดินออก
คราบดินออก
ใช่คราบดินคราบเศษปูน
อืม พอดีว่าเหล็กตรงนี้เขาเอาไปทำเป็นแบบปูนเนาะ
เราทำแบบปูน
แล้วมันอาจจะมีคราบปูนเล็กน้อยเขาก็ขัดออกให้ที
คราบปูนคราบเศษดิน
ออกนะ อู้ฝุ่นฝุ่น เราต้องถอยออก ฝุ่น
เจอกันนะครับผมน้องเมฆกัน รถเอที่นอนเลยนะครับ เอฟ ซี ที่เรานะครับผมสวัสดีกับยูโคก น้องนาจำปาดงกันนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มีพี่แอนะครับ เมฆนะครับสวัสดี เอฟ ซี ยูโคกน้องนาจำปาดงกันนะครับสวัสดีกับยูโคก น้องนากันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเราไปอัปเดตบ้านพี่ไซส์แน่กันต่อนะครับคือบรรยากาศอยู่โคกน้องนาจำปาดงกันนะครับ ที่ทุกท่านทุกคนนะครับผม นี่เริ่มตั้งเสาเลยนะครับเริ่มตั้งเสาห้องน้ำเลยนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้เหมาะพอดีเลยทันผมมาพอดีเลย เริ่มตั้งเสาเลยนะครับ เอฟ ซี
เอาเอาเล็กตัวนี้มาตะเลียงให้เลยนะ
ฮะ
เออ
เดี๋ยว
เอาเล็กมาตะเลียงให้นะ เอาตะเลียงใส่ตีนนะให้ให้สร้างแป้งเชื่อมติดติดไปติดติดหนึ่งพอเสียง่าย
ไม่เอา
เอาตะแยง
นี่นี่เล็กตัวนี้
กันเฮาใส่ใส่โย่แล้วมันจังติด
นี่เล็กนี่จุกมัน
เอาเอาใส่ถึงหมอแทนแล้วก็ต้องเอามาใส่ตีนตัวนี้นะตะแยงซึ่งลงมาใต้นี่นะ โอ้ยนี่แค่ต้องเสียออก
คือบรรยากาศอยู่โคกหนองนาจำปาดงนะครับ เอฟ ซี ที่ท่านนะครับ คือบรรยากาศกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นคานขึ้น ทำเสาเลยนะครับ เอฟ ซี บ้านพี่ บ้านพี่สายสันเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ที่ท่านนะครับ คือส่วนท่านนี้ก็คือล็อกบ้านของพี่แอร์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับคือบรรยากาศอยู่โคกหนองนาจำปาดงกันนะครับผม ใกล้แล้วนะครับผมขึ้นโค้งขึ้น ว่ากันเรียบร้อยเลยนะครับ เอฟ ซี ใกล้จะสวยงามแล้วนะครับผม มาพี่ใส่ใส่เนี่ยกันนะครับ เอฟ ซี เราจะอัปเดตรายงานข่าวไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ โคกหนองนาจำปาดงนะครับ ทีมบ้านของพี่ใส่ก็ เริ่มตั้ง ก็อัปเดตเคลื่อนหน้า ไปเรื่อยๆนะครับคือบรรยากาศอยู่โคกหนองนาจำปาดงกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูทั้ง ครัวกันนะครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับ เอฟ ซี ที่ท่านนะครับคือบรรยากาศอยู่โคกหนองนาจำปาดงกันนะครับ คือบรรยากาศกันนะครับ คือบรรยากาศกันนะครับผม เอฟ ซี ที่ทุกคนนะครับผมคือบรรยากาศ โคกน้องนาจำปาดงกันนะครับผมใครเข้ามาแล้ว ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราอัปเดตคลิปหน้าไปเรื่อยๆนะครับผม เอฟ ซี ที่ท่านทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับ